สูดหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แล้วกำหนดจิตไว้ที่ศูนย์กลางกายไม่ต้องดูลมนะฟังแล้วก็น้อมเข้าไปสู่ใจของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงว่า ผัวหรือเมียผัวเมียกันเนี่ยไปทำบุญเห็นไหมบางคนสามีบางคนก็ไม่ ไม่ไปทำบุญหรอกให้ภรรยาไปทำ บางคนก็เออภรรยาบางคนก็ให้สามีไปทำ เหมือนเหมือนกันใครก็ได้ทำบุญก็เหมือนเหมือนกันผัวเมียคือคนคนเดียวกันอย่างเงี้ย จะมาพูดให้ฟังว่าในพระไตรปิฎกมีสมัยพุทธกาลเนี่ย จะมี มาฆมานพคนหนึ่งก็คนที่ จิตเป็นกุศลทำบุญทำกุศลต่างๆสร้างนู่นสร้างมีถนนหนทางเห็นไหมทำ ถนนตรงไหนไม่ดีถากถางให้คนไปมาจะได้สะดวกเห็นไหม มีเพื่อนอีกสามสิบสองคนช่วยๆกันนะทำ จิตอาสาถ้าเป็นสมัยปัจจุบันนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นพวกจิตอาสาทำ สร้าง ที่พักระหว่างทางคนเดินทางไปจะได้มีที่พักให้ดูจะได้มีที่หลับที่นอนเห็นไหม ตามจุดต่างๆต่างๆ ก็สร้างไว้เป็นที่พักเล็กๆอะไรอย่างนี้ให้คนไป พักผ่อนสมัยก่อนนะใช้เดินเท้าเอาเห็นไหมบางทีไม่มีที่หลับที่นอน ก็มานอนพักได้เห็นไหมมันก็ถนนไม่ดีในหมู่บ้านถนนไม่ดีก็ช่วยกันถากถาง เอาความ สะดวกให้คนอื่นเห็นไหม แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งทั้ง สามสิบสองคนเนี่ย ก็มีดำริที่จะสร้างศาลาใหญ่มาให้ว่าเออ เป็นเป็นจุดๆว่าเอาตรงนี้ศาลาตรงนี้เอาโซนนี้เอาให้ พวกพวกกษัตริย์มั่งที่เดินผ่านพักผ่อนให้คนจรมั่งอะไรแยกมันศาลาใหญ่เนี้ยก็เออ ทำอย่างเงี้ยก็เออจะทำกันเองไม่ต้องไปบอกใครนะเราก็จะทำกันแค่สามสิบสองคนก็พอ ไม่ต้องไปบอกลูกบอกเมียเห็นไหมไม่อยากให้ผู้หญิงมามีส่วนร่วม ในการทำบุญของตัวเอง ก็สร้างไปทั้งหมดแต่ทีนี้ มาฆะเนี้ยเขาจะมีเมียอยู่สี่คนเห็นไหม ชื่อนางสุธรรมาเห็นไหม นางสุจิตรา นางสุชาดา แล้วก็นาง อีกคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้ละ มีสี่คนเห็นไหม เมียทั้งสี่ก็เออคิดว่าอยากจะมีส่วนร่วมในการสร้างศาลาอยากจะได้บุญมั่งเห็นไหมเพราะผัวสามีทำละไม่ยอมบอกเห็นไหมก็ไม่รู้จะทำยังไง นางสุธรรมาเนี่ยก็ ก็มีปัญญาหน่อยก็ไปบอกคนที่สร้างศาลานั่นน่ะให้ไปทำเหมือนกับป้ายหรือช่อฟ้าอะไรสักอย่างนึง สร้างมาก่อนแล้วก็ไปติดสินบน คนที่ก่อสร้างว่าเออตรงเนี้ย พอเขาสร้างเสร็จแล้วนะวันเปิดอ่ะให้บอกนะต้องต้องใช้แบบนี้อ่าต้องมีช่อฟ้าเอ่อถึงจะ สำเร็จนะภายในวันเนี้ยต้องทำให้เสร็จ เอ่อเขาว่าไปจ้างมาเรียบร้อยละทำเรียบร้อยก็ใส่ชื่อตัวเองละ สุธรรมมาเห็นไหมก็เออมี ทีนี้ก็พอพอถึงเวลาช่างเขาสร้างเสร็จแล้วเห็นไหม มาคะมานพกับเพื่อนทั้งสามสิบสองอีกสามสิบสองคนนะก็ทำพิธีเปิดเห็นไหมช่างก็ได้รับสินบนมาบอกอ้าวลืมบอกไป เห็นไหมศาลาจะสำเร็จได้เนี่ยมันต้องมีช่อฟ้า ติด อันนั้นก็บอกเอาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะทำให้เอาไม้อย่างดีเลยทำอันนั้นก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้มันไม่ไม่ทันแล้วเพราะว่าต้องเสร็จภายในวันนี้ต้องหาไม้ที่ดีที่สุด จะทำยังไงเห็นไหมก็โอ้ให้ระดมกันหาปรากฏว่าหาไปหามาอ้าว ทำมามีก็เลยเอามาก็มาติดจำเป็นต้องให้ติดละอ่ะ อ่า ก็เลยเอามาติดสำเร็จอ่าตรงนี้ก็เรียกว่าใครไปใครมาก็อ๋อ เห็นไหมศาลาสุธรรมมาศาลาสุธรรมมาเห็นไหมก็โอ้ก็ได้บุญคนไปคนมาพักผ่อน อ่าก็เป็นที่เลื่องลือกันไปโอ้ไปเนี่ยไปจะไปผ่านหมู่บ้านเนี้ยต้องไปพักที่ศาลาสุธรรมมาเห็นไหม คนสร้างเขาไม่ค่อยเอ่ยถึงไปเอ่ยถึงชื่อศาลาเหมือนทั่วไปอ่ะมีชื่อเขาก็เอ่ยชื่อเพื่อจะได้จำได้เห็นไหม ข้างเมียอีกสามคนก็โอ้โหทีนี้ทำยังไงอ่ะ นางนางสุจิตรานี่ก็เออคนผ่านไปผ่านมาเออจะได้ปลูกดอกไม้ผลไม้เออคนไปคนมาจะได้เห็นชื่นใจ ว่ามี มีมีมีดอกไม้มีต้นไม้มีของกิน มีไม้ทุกชนิด ต้นไม้ทุกชนิดที่กินได้เขาก็ปลูกไว้หมดใครไปใครมาอ๋อได้พักผ่อนเห็นไหม ได้พักผ่อนเสร็จแล้วก็อ๋อมีผลไม้กินด้วยเห็นไหม ร่มเย็นเป็นสุขละก็มีอีกคนนึงเมียอีกคนนึงก็โอ้ ตอนเนี้ยเราก็จะ ขุดสระไว้ให้คนได้อาบได้ดื่มน้ำกลับมาเนี่ยบางทีเหนื่อยเหนื่อยเดินทางเหนื่อยเหนื่อย มีน้ำให้ดื่มมีอาบเห็นไหม ก็มีเห็นไหม ก็มีอยู่สองคนอ้าวข้างเมียคนที่สี่ชื่อนางสุชาดา ก็คิดว่าอ้าวไม่ทำละ นาย มาคะมานพเนี่ย เป็นสามีเราสามีเราทำเราก็ได้อยู่แล้วเห็นไหมเพราะอย่างน้อยๆเราต้องได้ สองต่อเพราะว่า นายสามีเราเนี่ยนายมฆมานพเนี่ยก็เป็นลูกของลุงเหมือนกันเห็นมีศักดิ์เป็นลุงเราเห็นไหมแล้วเป็นสามีเราอีกเราต้องได้บุญอยู่แล้วเราก็ไม่ทำ เพราะนางสุชาดาเนี่ยเขาชอบแต่งตัวสวยๆเห็นไหมเขาก็ไม่ทำ ไม่ไม่ทำบุญกันเขาก็ไม่ทำอ่าคิดตัวเองก็ได้บุญสามีทำเราก็ได้บุญละเราไม่ต้องไม่ต้องไปทำละ อพอทุกคนตายไปเห็นไหมมฆมานพตายไปด้วยกุศลผลบุญที่เขาได้สร้างมา เขาได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์เห็นไหมแล้วเพื่อนอีกสามสองคนก็ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่ชั้นดาวดึงส์กันหมดเห็นไหม นางสุธรรมานี่ก็เออได้ไปเป็นตายไปไปเกิดเป็นมเหสีเห็นไหมของท้าวสกะเทวราชก็พระอินทร์เขาเรียกว่าท้าวสกะเทวราชอ่ะ เมียอีกสองคนที่ขุดสระว่ายน้ำกับ ปลูกดอกไม้ไปก็เป็นไปเป็นมเหสี อ้าว ท้าวสกะเทวราชก็อ้าวสุชาดาหายไปไหนอ่ะหาไม่เจอเห็นไหม ก็ได้ความเป็นทิพย์ของท่านอ้าวเห็นนางสุชาดา ไปเกิดเป็นนกกระยางกำลังหาจับปลากินอยู่เห็นไหมด้วยการที่บุญไม่ทำเห็นไหมนกกระยางก็เยื่องย่างสวยเห็นไหมเยื่องย่างไปหาปลากินนะด้วยความเมตตาของท้าวสักกะก็ไปบอกนาง นกกระยางตัวนี้ว่าเอ้ยเนี่ยต้องรักษาศีลนะ อย่าไปที่มันมีชีวิตนะต้องกินปลาตายต้องรักษาศีลนะจะได้ไปเกิดเป็นคนแล้วจะได้ไปเกิดเป็นนางฟ้าเห็นไหม นกกระยางตัวนี้ได้ฟังก็โอ้ สลดใจว่าโอ้ที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำบุญทำกุศลไว้เลยนะเนี่ยเห็นไหมเราต้องมา ต้องมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเห็นไหมคนอื่นเขาไปอยู่ดีมีสุขแล้วตัวเองยังต้องมา เดินด้อมด้อมหา ปลากินเห็นไหมเชื่อพระอินทร์ท้าวสักกะมาบอกอย่างนี้ก็เออไม่กินอาหารมีชีวิตก็ต้องกินปลาตายเห็นไหม สุดท้ายหมดอายุไขของนกกระยางไปก็ตายไปอ่ะด้วยด้วยการที่ว่ารักษาศีลเกิด มาเกิดเป็นคนเห็นไหมเกิดสร้างบุญสร้างกุศลเห็นไหมผ่านมาหลายภพชาติมาสุดท้าย ก็ไปเกิดอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็ไปเป็น มเหสีคนหนึ่งอีกองค์หนึ่งของท้าวสักกะคือพระอินทร์เห็นไหม เพราะฉะนั้น การทำบุญเนี่ย แม้จะเป็นสามีภรรยากันลูกเต้าหลานเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าอ้าวพ่อแม่เราทำเราไม่ทำละเราก็ได้บุญเหมือนกันมันไม่ได้เห็นไหมนี่ขนาดว่าเออเป็น เป็นภรรยาคนหนึ่งนะไม่ทำบุญก็ยังไม่ได้บุญไม่มีส่วนร่วมในบุญนั้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนเนี่ย พอเรามีความรู้แบบนี้แล้วเออนอกจากว่าเออถ้าสมมติว่าเราจะไปทำบุญเห็นไหมสามีเราไม่ได้ไปหรือลูกเต้าเราไม่ไปเราเออมาฝากทำบุญไหมเห็นไหมเออหรือไม่ก็เอากลับมาถึงปุ๊บเอาบุญมาฝากนะเห็นไหมเขาก็มาโมทนาบุญกับเราไม่ใช่ว่า เออ สามีทำละภรรยาทำละเราก็เฉยเฉยเราก็ได้บุญเหมือนกันแล้วเห็นไหมมันไม่ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราเองเราก็ต้องทำด้วยเห็นไหม สามีภรรยาลูกทำตัวเราเองเราก็ต้องทำด้วยเห็นไหม เพราะฉะนั้นอย่างที่อย่างพวกเราทุกคนทั้งวันเนี้ยกฐินผ้าป่าเห็นไหมไม่ว่ากฐินผ้าป่าสร้างนู่นสร้างนี่เห็นไหมเราร่วมบุญไปเห็นไหมเราก็ได้บุญแล้วการทำบุญเนี่ย ไม่ว่าเงินมากเงินน้อยมันก็บุญเหมือนกันเห็นไหมถ้าเราเงินน้อยเราก็ทำกำลังเงินของเราเห็นไหมอย่างเรามีร้อยหนึ่งเราทำยี่สิบบาทเราไม่เดือดร้อนเนี่ยเราก็ได้บุญเต็มๆเห็นไหมไม่ใช่ว่าโอ้โหเราเงินน้อยทำตามกำลังศรัทธาเห็นไหมเรามีร้อยเราศรัทธาร้อยหนึ่งฮะ ทำบุญไปหมดเลยเห็นไหมเราจะเอาอะไรกินเห็นไหม ลูกเต้าจะเอาที่ไหนมากินเห็นไหมเพราะฉะนั้นอะถ้าเราเงินน้อยเราต้องทำตามกำลังเงินเห็นไหม ถ้าเรามีเงินเยอะเห็นไหมมีเศรษฐีมหาเศรษฐีเนี่ยทำตามกำลังศรัทธาของเขาได้ เห็นไหมเพราะเขามีร้อยล้านนะเขาทำเขาศรัทธาสิบล้านเนี่ยเขาทำสิบล้านได้ เห็นไหมเพราะว่าเขาจะไม่เดือดร้อนเพราะเขามีเป็นตั้งร้อยล้านเห็นไหม อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพวกเรามีน้อยเราก็ทำตาม กำลังเงินของเราก็ได้บุญเหมือนกันแต่ถ้าเราทำเราก็โอ้โหบางคนทำน้อยอายคนอื่นเขาโอ้โหเดี๋ยวเขาจะว่าเอาเห็นไหม อย่าคิดอย่างนั้นเห็นไหม บางคนโอ้โหทำเยอะแต่ถึงเวลาเงินไม่พอใช้เดือดร้อนเห็นไหมโอ้ ไม่น่าจะไปทำเยอะเลยเห็นไหมคิดอย่างนี้ปุ๊บ บุญที่ได้ก็หายไปหมดเห็นไหมเพราะจิตเราทุกข์ละเห็นไหม บุญคือความสุขเห็นไหมถ้าเราทุกข์เมื่อไหร่ก็บุญก็หายหมดเห็นไหมแต่ถ้าเราทำน้อยสมมติร้อยทำยี่สิบบาทคิดขึ้นมาดีใจจังเลยเห็นไหมได้ไปทอดผ้าป่ากฐินวัดโน้นวัดนี้เห็นไหมบุญก็เกิดกับเราได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะอยู่ที่ การทำบุญเนี่ยถึงบอกว่ามีสามระดับ ก่อนทำบุญเนี่ยนะก่อนเรามีศรัทธาอาจจะสมมติว่าเราจะไปทำบุญโอ้ศรัทธาเงินหามาได้เนี่ยด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรามีศรัทธา เตรียมของมาเตรียมของที่จะไปถวายพระอย่างสมมติว่าเราจะไปทำสังฆทานเนี่ยโอ้เราต้องหาซื้อละ หาซื้อหรือสั่งซื้อหาซื้อเห็นไหมเราก็เตรียมของแล้ว ถึงเวลา ถึงเวลาก็ไปถวายเราก็มีความสุขโอ้ยดีใจชื่นใจจังเลยเห็นไหมถวายให้พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเพื่อสืบสานพระศาสนาเราก็มีความสุขเห็นไหมในการถวายมีความสุขเห็นไหม พอตอนถวายเสร็จแล้วนึกเมื่อไหร่ก็เออคิดถึงบุญเมื่อไหร่เราก็มีความสุขตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้มันก็จะทำให้เราเกิดมาเนี่ยเราก็ในชีวิตเราก็จะมีสามระดับเหมือนกันเห็นไหม ถ้าเรามีสามอย่างอย่างเงี้ยครบบริบูรณ์ในการทำบุญอย่างเงี้ย ถ้าเราไปเกิดใหม่เนี่ยหนึ่งเราจะเกิดตั้งแต่เล็กมาแล้วเห็นไหมเราจะเกิดใน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขมีเงินมีทองเห็นไหมไม่ลำบากเข็นเห็นไหม แล้ววัยคือวัยตั้งแต่ปฐมวัยก็คือวัยเกิด ถึงอายุยี่สิบห้าปีเนี่ยเราก็เราก็มีเงินมีทองครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเห็นไหมเราไม่เดือดร้อนอะไรเห็นไหมเพราะจิตของเราตอนที่เราเตรียมของที่จะไปถวาย ตั้งแต่อายุยี่สิบหกถึงห้าสิบห้าเห็นไหม ตอนที่เรากำลังถวายแล้วโอ้โหมีความสุขชื่นใจเห็นไหมดีใจที่ได้ ให้พระสงฆ์ทั้งหลายเห็นไหม ตั้งแต่อายุยี่สิบหกถึงห้าสิบห้าเนี่ยเราก็เย็นเป็นสุขชีวิตไม่เดือดร้อนอะไรมีความสุขตลอดเห็นไหม คิดอะไรได้สมความปรารถนาในสิ่งที่ไม่ผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายอะไรที่เราได้เห็นไหมเพราะเราสร้างสมมาก่อนแล้ว แล้วก็วัย อีกวัยหนึ่งก็คือหลังจากที่เราไปเสร็จแล้วก็นึกเมื่อไหร่ก็นึกถึงบุญแล้วก็มีความสุขเห็นไหมตั้งแต่อายุห้าสิบหกถึงเสียชีวิตไปเห็นไหมเราก็อยู่เย็นเป็นสุขเห็นไหมอยู่ไม่ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองเห็นไหมอยู่เย็นเป็นสุขเห็นไหม ถ้าเราทำทั้งสามอย่างเนี่ยเห็นไหมทั้งสามวัยเราก็จะอยู่เย็นเป็นสุขเห็นไหมเราที่เห็นคนทั่วไปเห็นไหมคนนี้ตั้งแต่เกิด ถึงตายเห็นไหมชีวิตเขามีความสุขมากเห็นไหมไม่เดือดร้อนเห็นไหมเพราะว่าเนี่ยเขาทำบุญทั้งสาม เวลาเนี่ย ตั้งใจทำเห็นไหมเนี่ยเขาได้ทั้งสามเวลาเห็นไหมแต่บางคนเนี่ยเอาบางทีบางคนเนี่ย เขาจะไปทำบุญกันให้เตรียมของไม่เตรียมแล้วเขาบอกเออจะไปทำบุญนะเนี่ยจะไปทำสังฆทานช่างมันไม่ได้คิดอะไรเห็นไหมเออแต่เขาก็เออตอนหลังก็ออกไปถวายกับเขาโอ้ยมีความสุขดีใจโอ้ได้มาถวายเห็นไหม อ่าถวายเสร็จเรียบร้อยอ่าแทนที่จะ โมทนาบุญอ่าเขาให้ศีลให้พรอ่าไม่เอาละรีบกลับมาละกลับบ้านละไปธุระต่อเห็นไหมคนประเภทนี้ก็ตั้งแต่เด็กมาก็ลำบากยากจนเกิดออกมาก็ลำบากยากจนเห็นไหมพอวัยวัยกลางคนก็คือยี่สิบหก ถึงห้าสิบห้าเนี่ย ทำการทำงานเออก็ชีวิตก็เจริญรุ่งเรืองหาเงินหาทองได้เห็นไหมพอถึงห้าขึ้นไปละเห็นไหมบางคนเราจะเห็นโรงงานไฟไหม้มั่งโดนจี้โดนปล้นมั่งเห็นไหม ก็เนี่ยบุญมันไม่ส่งให้เขาได้ ปัจฉิมวัยเห็นไหมวัยสุดท้ายเนี่ยทำให้บางทีแก่มาแล้วลำบากยากเข็นเห็นไหม ก็อย่างเงี้ยก็คือถ้าบางคนเนี่ยตั้งแต่แรกโอ้โหตั้งใจ เตรียมอาหารเตรียมของที่จะไปถวายวัดอย่างดีเลยเห็นไหมโอ้เตรียมของเตรียมอะไรถวายติดธุระอ่าไม่มีเวลามั่งอ่าก็ไม่ได้ไปกับเขาฝากอื่นเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยอ่าไม่ได้ไปแล้วแทนที่ตัวเองเตรียมเรียบร้อยแล้วไม่ไปแล้วจะไปธุระเห็นไหม อ่าคนประเภทเนี้ยเกิดมาตอนเกิดมาโอ้ดีจังเลย อ่าพ่อแม่ก็มีเงินมีทองตัวเองก็ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จโอ้โห ตั้งแต่อายุตั้งแต่เกิดถึงยี่สิบห้าปีเนี่ยดีไปหมดเห็นไหม พอยี่สิบหกปีถึงยี่สิบหกปีแค่นั้นนะโอ้โหการงานเดี๋ยวออกเข้าออกเข้าออกงานทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเห็นไหม วัยสุดท้ายแล้วตั้งแต่ห้าสิบหกขึ้นไปโอ้โหชีวิตนี่ก็โอ้โหลำบากยากเข็ญเหมือนกันเห็นไหม เหมือนกันถ้าบางคนเนี่ยอ้อแล้วแต่ว่าเอารู้แล้วอย่างเงี้ยเห็นไหมเราไปทำบุญเนี่ยเราต้องให้ได้ได้ทั้งทั้งสามและสามอย่างเห็นไหมตั้งแต่เตรียมกันเตรียมของสิ่งของหาสิ่งของ แล้วก็ตั้งใจถวายแล้วถวายเสร็จเราก็มีความสุขเห็นไหมชีวิตเราก็จะ ลื่นตลอดชีวิตของเราเห็นไหมเนี่ยคือการทำบุญที่ให้ได้ประโยชน์สูงสุดเห็นไหม บางคนทำบุญถวายเสร็จแล้วรีบไปเห็นไหม จะตอกหน่อยเอาไม่เอาละรีบไปธุระละเห็นไหม ไม่ว่าจะทำบุญอะไรก็แล้วแต่ให้มันครบได้ทั้งสามอย่าง ถึงบางคนจะฝากไปทำบุญอย่างนี้เห็นไหมจิตเราน้อมฝากไปว่าเออเราก็เออเราคิดถึงนะวันนี้เราฝากเงินคนคนเนี้ยเขาไปทำบุญกฐินผ้าป่าเออเราก็มีความสุขได้ฝากบุญไม่ได้ไปเองแต่ฝากเข้าไปเห็นไหมเงินที่เราฝากไปเราหาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา เราไปถึงโอ้ดีใจที่เขาได้ไปนะเออเราไปไม่ได้ก็โมทนาบุญกับพวกที่ไปนะเห็นไหมเราก็คิดถึงว่าเออเขาไปทำบุญวัดนู้นวัดนี้เห็นไหมเราก็จะมีความสุขถึงเวลา คนเขากลับมา มาบอกเราเออโมทนาบุญด้วยนะเออเนี่ยเอาบุญมาฝากนะเราก็โมทนาสาธุเห็นไหมไอเนี่ยเราก็ได้บุญเต็มๆละ เห็นไหมให้เราไปดูคิดพิจารณา บุญกุศลเนี่ยบุญเนี่ยคือความสุขเห็นไหมให้เราตั้งใจทำบุญน่ะ อย่างเงี้ย ถึงแม้จะเป็นสามีภรรยากันก็แล้วแต่ เราก็ต้องทำของเราด้วยไม่ใช่ว่าอ๋อ สามีทำละเหมือนกันเหมือนกันภรรยาทำละทำเหมือนกันเหมือนกันไม่ได้ อย่างเราเนี่ยเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็ต้องบอกสามีภรรยากันนะว่า บางคนเงินกระเป๋าเดียวกันนะเอาไม่เป็นไรเห็นไหมแต่เราต้องมีเจตนาในการทำบุญเห็นไหมสามีสมมุติว่าหาเงินมาให้ภรรยาภรรยาเก็บไว้นะเห็นไหมเราก็พอเราจะไปบุญเพราะเงินมันอยู่ที่เราเนี่ย สามีก็คิดว่าเราทำบุญเขาก็ได้บุญเหมือนกันเพราะเงินเนี่ยหาจากนะมาแต่มันไม่มีเจตนาไง เราอยากจะให้สามีเราจะไปทำบุญเนี่ยเราให้เขาพันหนึ่งห้าร้อยพันอ่ะเออเนี่ยเธอ เออโมทนาบุญในเงินของเธอนะที่เธอฝากไว้อะโมทนาเดี๋ยวฉันจะไปทำบุญให้เธอนะเห็นไหมเขาก็จะฝากเราไปเขาก็จะได้บุญเหมือนกัน เห็นไหมมันอยู่ที่เจตนาเห็นไหม ให้พวกเราไปคิดพิจารณาดูว่า มันจริงหรือไม่จริงนะ เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา